ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
ไปตอแหลกันค่ะ
เฮ้ยอย่าตามกู อย่าตามกูเฮ้ยอย่าตามกู กูกลัว
お前はもう死んでいる。何？
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
เวลาบินทำให้
กูแค้นไอ้เหี้ย
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษนะพี่ผมไม่ทำอีกแล้วครับพี่
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เออกูแน่ไอ้นักเก่ง ไอ้นักดื่ม ไอ้นักชน ไอ้นักดิ้ง นี่แหละนะการพนันด้วยท่านเอ๋ย
อยู่ เวลาบินทำให้
ไงสุดหล่อ เจอกันอีกแล้ว
แต่ก็พร้อมจะ
เห็นไหมเราเป็นเนื้อคู่กัน
ฉันรู้สึกเป็นอิสนี่คืออาณาเขตของฉัน
เสร็จกูแน่
กูตายได้นะแต่กูยังไม่ตาย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
เฮ้ยอย่าตามกู อย่าตามกูเฮ้ยอย่าตามกู
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เสร็จกูแน่
ชมบอยยิง
Victory!